สำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดเลยนะครับผมจำนวน 100 บาทนะครับเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet แบบโดยตรงนะครับได้รับมาในวันที่ 10 เดือน 7 นะครับผมเวลาก็ 17:10 น.นะครับผมครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมจำนวน 100 บาทที่ได้รับมาล่าสุดเข้าในส่วนของบัญชี Wallet เลยนะครับใครสนใจที่จะทำเงินฟรี TrueMoney Wallet เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไร ถึงเราจะได้รับเงินเข้า TrueMoney Wallet แบบนี้เลยนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับผมสำหรับแอปนี้นะครับดาวน์โหลดได้ฟรีที่ Google Play Store บนมือถือ Android นะครับที่ผมได้ดาวน์โหลดมานะครับวิธีการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราเข้ามาในส่วนของ Google Play Store นะครับพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับตามชื่อด้านซ้ายมือนะครับแอปนี้นะครับผมมีชื่อว่า Novelah นะครับผมชื่อตามนี้เลยนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับไม่มีค่าดาวน์โหลดไม่มีค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นนะครับเราสามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราได้เลยนะครับตามนี้นะครับผมไม่ต้องกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้แต่ถ้าเราค้นหาไม่เจอเนี่ยสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้วิธีการสมัครของแอปนี้ผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับพอเราเข้ามาในตัวแอปแล้วนะครับผมเมนูด้านล่างนะครับมีทั้งหมด 5 เมนูให้เรานะครับกดมาที่เมนูของฉันนะครับแล้วก็กดมาที่คำว่าใส่รหัสเชิญการใส่รหัสเชิญหรือว่าไม่ใส่ตรงนี้ก็สามารถถอนเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับไม่มีผลในเรื่องของการถอนเงินเนาะถ้าเรามีรหัสเชิญของเพื่อนนะครับก็แนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้ายังไม่มีของใครดูที่ด้านซ้ายมือผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้ก็ฝากรหัสโค้ดไว้ด้วยจะกรอกหรือว่าไม่กรอกก็ได้นะครับตามความสะดวกแล้วก็ความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยตรงนี้เนี่ยผมก็ใส่ของรหัสโค้ดคนอื่นเหมือนกันนะครับเนี่ยครับผมก็ใส่ของท่านอื่นเหมือนกันเนาะในส่วนของรหัสโค้ดนะต่อมานะครับผมจะให้ดูที่บันทึกหรือว่าประวัติการถอนเงินล่าสุดที่ผมได้ทำการถอนเงินไปนะสำหรับการถอนเงินล่าสุดนะครับผมถอนไปที่จำนวน 100 บาทในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ100นะครับที่ผมได้ทำการถอนไปยอดนี้เลยนะครับการจ่ายเงินล่าสุดวันที่ 10 เดือน 7 นะครับผมสถานะขึ้นคำว่าการชำระเงินเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผม100 บาทแอปนี้ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการถอนเงินให้ดูอีก1รอบแล้วกันเนาะว่าวิธีการถอนเนี่ยต้องกรอกแบบไหนอย่างไรนะครับการถอนเงิน TrueMoney Wallet นะครับผมมี 100 200 และก็ 400 บาท 100 บาทเนี่ยเราก็กดเข้าไปเมื่อเรามีคะแนนครบตามจำนวนขั้นต่ำแล้วนะครับในส่วนของคะแนนเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าเราครบหรือยังถ้าครบแล้วเราก็กดถอนเงินได้เลยกดเห็นด้วยนะวิธีการถอนเงินต้องกรอกอะไรบ้างนะครับ1เลยป้อนชื่อจริงนะครับเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับผมกรอกให้ถูกต้องนะครับแล้วก็เบอร์หรือว่าบัญชี wallet ของเราทั้ง2ช่องให้เหมือนกันเราจะกรอกชื่อเป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษก็ได้นะเราก็กรอกลงไปในช่องนี้ได้เลยโอเคนะครับผมได้ทำการแลกเงิน TrueMoney Wallet ไปอีก 100 บาทนะครับผมนี่คือบันทึกการถอนเงินล่าสุดนะครับอยู่ระหว่างการดำเนินการหรือว่าตรวจสอบนะครับในวันที่ 11 เดือน 7 นะครับผมตัวนี้ก็รอการตรวจสอบไม่เกิน 7 วันนะครับแล้วก็ไม่นับวันหยุดนักขัตฤกษ์แล้วก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับต่อมานะครับเรากลับมาดูในส่วนของขั้นตอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet กันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไร ตอนนี้เนี่ยทางแอปก็มีกิจกรรมนะครับ 1,500 ดอลลาร์เข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้ก็น่าจะหมดเขตไป 1 รอบแล้วนะครับเราสามารถเข้าร่วมได้เลยแอปนี้นะครับผมกดมาที่ศูนย์หนังสือนะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของการอ่านนิยายใครที่เป็นสายชอบอ่านนิยายอยู่แล้วเนี่ยก็เข้ามาอ่านนิยายเพิ่มเติมตรงนี้ได้คะแนนของเราจะอยู่ที่ด้านบนขวามือนะครับอันนี้มันเป็นจอสีดำเพราะว่ามันไม่สามารถเปิดเป็นสาธารณะได้นะในส่วนของเนื้อเรื่องของนิยายเรื่องนั้นนะครับทุกเรื่องเลยไม่น่าจะเปิดเผยได้เนาะเราก็กดเข้าไปอ่านนิยายได้เลยนะครับต่อมานะครับเมนูที่2นะครับในการจัดอันดับในเรื่องของนิยายที่มียอดนิยมมีคนเข้าไปใช้งานเข้าไปดูเข้าไปอ่านเยอะที่สุดนะครับเรียงอันดับตามนี้เลยต่อมานะครับในส่วนของเมนูที่3นะครับในส่วนของคำเชิญตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของระบบการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับเพื่อที่จะรับคะแนนมากขึ้นถึง 216,000 คะแนนคลิกที่นี่เพื่อเชิญถามว่าไม่มีเพื่อนแนะนำได้ไหมไม่มีเพื่อนก็แนะนำได้นะครับการแนะนำเพื่อนเนี่ยเราต้องแนะนำคนที่เราไม่รู้จักนะครับแนะนำใครก็ได้ผ่านทางช่องทางออนไลน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok เราสามารถทำการแนะนำเพื่อนต่อได้เลยตรงนี้เขาไม่ได้บังคับแล้วก็จำกัดในการแนะนำเนาะอยู่ที่ความสามารถในการแนะนำของเพื่อนๆได้เลยว่าจะทำการแนะนำด้วยวิธีไหนช่องทางไหนอย่างไรในการแนะนำเพื่อนก็ลองไปทำการแนะนำเพื่อนดูได้เลยนะครับต่อมานะครับการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ 1,500 ดอลลาร์นะครับตอนนี้เป็นกิจกรรมเข้ามาใหม่เนาะกิจกรรมนี้นะครับผมเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับเขาจัดอันดับนะครับอยู่ที่60อันดับนะครับผมเงินรางวัลรวมทั้งหมด 1,500 ดอลลาร์อันดับ 1 จะได้รับไปที่400 ดอลลาร์เลยถือว่าเยอะมากๆนะทุกคนลองเข้ามาดูได้นะครับตามอันดับตรงนี้ได้เลยนะนี่ครับมีอันดับตามนี้อันดับ1ถึง60เราก็ดูว่าจะได้รับเงินรางวัลเท่าไหร่วิธีการเข้าร่วมก็คือการเชิญเพื่อนครองอันดับถ้าเราเชิญเพื่อนติดอันดับ1ถึง60เราก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับเงินรางวัลพิเศษนะครับ 1,500 ดอลลาร์อันนี้คือโบนัสนะครับโบนัส 1,500 ดอลลาร์นะครับก็หลายบาทเลยนะทุกคนเหลือเวลาอีก12วันในการเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับผมในส่วนของโปรโมชั่นพิเศษนะครับก็ลองเข้ามาเข้าร่วมได้นะครับอันดับ1นะครับผมตามนี้เลยนะครับเรียงอันดับไปจนถึงอันดับ60เนาะถามว่าผมติดอันดับหรือเปล่าผมไม่ติดนะเพราะว่าผมยังไม่ถึงขั้น แนะนำเพื่อนจนถึงอันดับนะครับอันดับ1นะครับผมแนะนำเพื่อนไปทั้งหมด 2,658 คนอันดับ2 1,550 คนอันดับ3 1,372 คนเพื่อนๆเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะติดอันดับตรงนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเพื่อนๆเองว่าจะทำการแนะนำเพื่อนด้วยวิธีไหนเพื่อที่จะให้ติดอันดับแล้วก็ลุ้นรับเงินรางวัลไปสูงสุดถึง400 ดอลลาร์เลยอันดับ1ถือว่าเป็นเงินที่เยอะมากๆนะครับกล่องสมบัติตรงนี้นะครับเราสามารถเปิดกล่องรับ500คะแนนได้เลยนะครับผมกดตกลงนะครับรับได้ทุกๆ3ชั่วโมงนะครับผม3ชั่วโมงก็กดรับได้ต่อมาเรามาดูที่ด้านบนขวามือนะครับตรงถุงเงินสีส้มตรงนี้นะครับผมที่เป็นจุดสีแดงเนาะในการทำภารกิจรับคะแนนเพิ่มเติมภารกิจมีอะไรบ้างทุกคนลองเข้ามาดูนะก็จะมีรางวัลจากการเช็คอินต่อเนื่องนะครับทั้งหมด7วันเราก็ทำการกดเช็คอินต่อเนื่องได้เลยนะครับแล้วก็จะมีการทดลองใช้งานแอปและเล่นเกมนะครับผมก็จะได้รับคะแนนเพิ่มเติมส่วนใครที่ไม่ชอบอ่านนิยายไม่ชอบเชิญเพื่อนไม่ชอบทำอะไรเนี่ยก็เข้ามาดาวน์โหลดเกมลงในเครื่องของเราแล้วก็ทำภารกิจในการรับคะแนนเพิ่มเติมได้เลยตัวนี้ก็จะมีงานที่จำกัดเวลาอยู่เป็นโบนัสพิเศษเนาะ 1,500 ดอลลาร์นะครับในการทำภารกิจนี้ก็มีระยะเวลาจำกัดนะทุกคนลองเข้ามาทำดูนะครับแล้วก็งานประจำเนี่ยก็จะเป็นพวกดาวน์โหลดแอปเล่นเกมทำแบบสำรวจตรงนี้เราสามารถกดเข้าไปทำได้เลยรับคะแนนสูงสุดถึง 5 ล้านคะแนนถือว่าเยอะมากๆนะทุกคนนะครับ5ล้าน 5 ล้านเลยสูงสุดนะครับก็ลองเข้ามาเล่นดูได้เล่นไม่ยากนะครับในส่วนของตรงนี้นะสำหรับ 500 ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะเป็นการดูคลิปวิดีโอโฆษณาทุกๆ 1 ชั่วโมงรับครั้งละ 500 เหรียญทองนะครับเมนูที่4นะครับก็จะเป็นในเรื่องของนิยายที่เราเคยเข้าไปดูเคยเข้าไปอ่านนั่นเองนะครับเมนูสุดท้ายนะครับผมเมนูที่5นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการถอนเงิน หรือว่าหน้าข้อมูลโปรไฟล์ของเรา สรุปให้สั้นๆนะครับในส่วนของแอปนี้นะครับ Novelah นะครับยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับรับเงินล่าสุดในวันที่ 10 เดือน 7 2566 นะทุกคนใครที่ยังมีแอปนี้อยู่ก็ยังเล่นแล้วก็ทำเงินฟรีได้เหมือนเดิมนะส่วนใครที่ยังไม่มีเลยก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ